สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะโสด ในช่วงเดือนเมษายน ปี 2566 ของชาวลัคนาราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในช่วงนี้ The High Priestess Nine of Wands Five of Cups Nine of Cups The Hierophant Eight of Cups The Moon Three of Swords King of Swords Judgment ความรักของคนโสดนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ในช่วงนี้ดูเหมือนคุณ รับรู้ รับทราบทุกสิ่งทุกอย่างทุกความเป็นไป บางคนอาจจะหยุดนิ่ง หันหน้าเข้าวัดฟังธรรม ดูแลตัวเอง เหมือนคุณเป็นคนที่มีซิกเซนส์มีลางสังหรณ์พิเศษนะคะ ประมาณนั้น บางคนอาจจะยังรู้เหตุการณ์ไว้ล่วงหน้า ลองอยู่กับตัวเอง ลองรักตัวเองให้มากๆ บางคนอยากปลีกวิเวก อยากไปอยู่คนเดียว หันหน้า มองเห็นคล้ายๆกับแบบสัจธรรมชีวิต <laughs> ถ้ามีรักก็มีทุกข์ ถ้าเกิดว่าไม่มีลองอยู่กับคนเดียว อยู่ได้ไหม อยู่ได้นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ อยู่แบบโสดๆ รักตัวเอง อยู่แบบมีคุณค่านะคะอยู่แบบมีคุณค่า ให้มีคนอิจฉาความโสดของคุณนะ เมื่อก่อนคุณก็ดูเป็นคนมีความสุขนะคะ มีความสุขให้กับตัวเอง รักตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทำงานหนักแล้วก็รักตัวเอง อยากไปเที่ยว อยากไปทำอะไรก็ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องแคร์ใครนะคะ อยากไปไหนก็ไป กระเป๋าใบเดียว คุณก็เดินทางไปได้สะดวกเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ คุณเป็นคนลุยๆนะคะ เป็นคนลุยๆ สู้ชีวิต แล้วก็มีพลังใจพลังกายที่บวกๆ บางทีอาจจะ ดื้อหน่อยนิดนึงนะคะ ดื้อหน่อยนิดนึง อารมณ์ร้อนหน่อยนะคะ แต่คุณเป็นคนจริงใจ ดูมีเสน่ห์ค่ะ ชาวธาตุไฟเนาะ ราศีสิงห์ คุณเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้ว คารมดีนะคะ เหมือนคุณเคย เสียใจ ผิดหวัง แต่ไม่มากสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรู้สึกเนาะ ถ้าอะไรที่มันไม่ดีแล้ว เป็นความรู้สึกที่มันแย่ ที่คุณเหมือนคุณทุ่มเทให้เขาไปเต็มที่แล้ว แต่เหมือนคนรักเขา เขาไม่เห็นค่า เพราะฉะนั้นให้เดินออกมานะคะ ให้เดินออกมา อนาคตยังอีกยาวไกล คนใหม่ๆ คนเยอะๆ เขาก็ยังมีนะคะ อย่าไปจมปักกับในอดีตที่มันไม่ดี คุณ move on ได้เร็วนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ แม้ว่าคุณจะเคยทุกข์บางคนอาจจะผ่านในเรื่องของรักสามเศร้านะคะความรักซ้อนความรักที่มันไม่ดีน่าจะเกิดจากคนที่เป็นแฟนคุณเป็นมือที่3เข้ามาเพราะตัวคุณดูเหมือนคุณอึดอัดบางทีอยากพูดอยากตะโกนออกไปดังๆให้คนรับรู้นะคะความอึดอัดที่มันมีอยู่ภายในใจมันไม่สามารถที่จะ ปลดปล่อยพูดออกได้เลยนะคะประมาณนั้นเหมือนน้ำเหมือนอะไรที่มันจุกมันแน่นอยู่ในคอจนคุณรู้สึกว่าพอกันทีนะคะพอกันที ขอรักตัวเองให้มากที่สุดนะคะให้มีความสุขกับตัวเองเหมือนคุณรู้สึกว่าตอนเนี้ยคุณหลุดพ้นแล้วคุณหลุดออกจาก พันธนาการที่มันเป็นบ่วงที่มันเป็นกรรมที่มันดึงรั้งคุณไว้คุณรู้สึกอิสระเหมือนคนได้รับโอกาสมันเป็นความรู้สึกที่แบบ อิสระเหมือนได้รับแสงสว่างเหมือนคุณหายใจโล่งขึ้นถ้าพูดถึงนะคะประมาณเนี้ย หายใจโล่งขึ้นหายใจได้ชัดเจนขึ้นถึงจะไม่มีคำพูดคำบรรยายใดๆแต่ความรู้สึกของคุณมันบอกว่า ฉันสบายใจดีใจมากขึ้นรู้สึกเป็นอิสระในความรู้สึกในการหลุดพ้นจากพันธนาการหรือบ่วงกรรมต่างๆ ที่เคยมีที่เคยติดไว้มันเป็นความรู้สึกที่มันอิสระมากขึ้นนะคะ จากที่คุณหันหน้าเข้ามารักตัวเองนะคะมีสติแล้วก็ อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าวัดฟังธรรมก็ได้ก็เลยทำให้คุณเป็นคนที่ตัดสินใจได้ง่ายแล้วก็ปล่อยวางได้เร็วโดยที่ไม่ทุกข์มากประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ อาจจะครองโสดไปนานๆนะคะประมาณนี้ไม่มี ยังไม่คิดที่จะรักใครขอรักตัวเองก่อนนะคะขอรักตัวเองก่อน อาจจะเป็นโสดนาน หรือไม่ก็ ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณอาจจะเป็นม่ายก็ได้ค่ะ รักตัวเองนะคะจากความ รักที่เคยมีขออยู่โสดๆขออยู่แบบพ่อม่ายแม่ม่ายอยู่แบบ รักตัวเองให้คุณค่าตัวเองนะคะดีที่สุด ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะ The Fool นี่ไงความรู้สึกที่มันอิสระนะคะอยากไปเที่ยวอยากไปไหนก็ไปไม่ต้องสนใจไม่ต้องรอใครมันเป็นความรู้สึกที่มันอิสระอิสระเสรีเลยนะคะNine of Swords Ten of Pentacles บางทีบางคนอาจจะหนีจากความวุ่นวายหนีจากอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณอึดอัดใจคุณจะได้ รับพลังงานดีๆสิ่งดีๆเกิดขึ้น The Fool นะคะคุณจะมั่นคงขึ้นคนที่อยู่รอบตัวคุณไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเป็นญาติพี่น้องบุตรบริวารกัลยาณ เพื่อนร่วมงานสิ่ง ทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณเขาก็ มีความรู้สึกดีๆนะคะ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ ค่ะ เป็นความรักอีกแบบหนึ่งก็ได้ ไม่ใช่ความรักแบบคู่ ไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาว แต่คุณก็ยังมีความรักที่มาจาก เพื่อน มาจากครอบครัว มาจากบุตรนะคะ ประมาณนั้น มาจากพ่อแม่นะคะ คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ เป็นความรักแบบนั้นมัน ก็ดีนะคะ มันก็ดีอยู่แล้ว แล้วจะมีใครเข้ามาไหมสำหรับคนโสดขอไพ่เพิ่มเติมให้อีกนะคะ Nine of Cups Queen of Swords The Emperor มีเข้ามาสำหรับบางเคสบางคนนะ ในกรณีของชาวลัคนาราศีสิงห์ อาจจะเป็นหนุ่มหล่อหนุ่มเท่ smart คารมดี แต่แอบเจ้าชู้นะคนนี้ ดูมีตำแหน่งมียศนะคะ เขาอาจจะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณมาจีบคุณก็ได้นะ อีกคนอาจจะเกี่ยวกับพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ แต่คนนี้ชัดเจนขออยู่แบบโสดๆขออยู่แบบ นิ่งๆรักตัวเองไม่เอาใครเลยนะคะ เกี่ยวกับพ่อม่ายแม่ม่าย The Emperor คนนี้ใบใหญ่เลย เป็นคนที่มีตำแหน่งสูงๆ เจ้าของธุรกิจกิจการ นะคะ นักลงทุน เป็นคนที่ดูสุขุม ดูเป็นผู้นำ อยู่ใกล้และอบอุ่น แต่ก็รู้สึกอึดอัด เพราะคุณน่าเคร่งเครียดเหลือเกินนะคะ น่าเคร่งเครียด ไม่ค่อยที่จะโรแมนติกสักเท่าไหร่ มาครบนะ มาทั้งคนโรแมนติก มาทั้งพ่อม่ายแม่ม่าย แล้วก็คนมีอายุมีตำแหน่งเจ้าของกิจการ ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ยังผ่านเข้ามาอยู่นะ ก็อยู่ที่ตัวคุณนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ อยู่ที่ตัวคุณนะ ค่ะ สุดท้ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์คนโสดเป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ